หิบมา บาดนี้พี่น้อง ยายดาวกำลังต้มข้าวปุ้นอยู่จ้ะเดือดบูบบูบอยู่ หิมะหิมะหิมะแซ่บมานัวน้ำกันผักเต็มถาดอีกแล้ว ผักมาเป็นสวนจ้าหิมะหิมะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับ ยายดาวสวีเดน Channel อีกแล้วค่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะขออนุญาตเอา น้ำขนมจีนลงก่อนนะคะพี่น้องจ้า ตีนไก่ ตีนไก่จ้า ลูกชิ้นเฮาแลนมาหลากจากจ่ายค่ะ ขออนุญาตใส่ส้อมนะคะเนาะพี่น้อง ขนมจีนตีนไก่ลูกชิ้นกะทิ ขอซีมมึงก่อนจ้ะ สดแล้วบ่อยากวางซ้อน <laughs> ตั้งแต่ผัดกินนั่น ตั้งแต่ผัดกินโชว์นี่บ่รู้จั่งใดยายดาวหั่น กินเข้ม โอ้ยลืมใส่กะหล่ำ พ่อใหญ่ปิด ถั่วงอกซื้อมาบ่ได้กินก็มีแต่เน่ากับเน่าพี่น้องเอาเลยบ่เอามาอีก ผักชีป้อมพี่น้อง ทั้งมือทั้งส้อมมื้อนี้ยายดาวเอาลงไป ซื้อถั่วงอกมาแล้วก็เอาไปไว้ข้างนอกหิมะตกใส่เปื่อยหมดจ้ะ อืม น้ำยากะทิเข้มข้นอีหลีพี่น้องมื้อนี้ บ่ใส่น้ำพอหน่อย มะระจ้ะ ลืมแคบหมู แคบหมูกลับมาได้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาอีกแล้วจ้ะแคบหมูเจ้าเก่า แคบหมูยายดาวเฮ็ดเองจ้ะ ซื้อข้าวเจ้ากินกับแพงแพง อยากทำขายจังเลย อร่อยอร่อย ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องกล้องตัด อืม กำลังสิแซ่บ อืม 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 ตีนไก่นุ่มๆพี่น้อง <coughs> นุ่มเปื่อยดีดีเที่ยวนี่ ยายดาวต้มเป็นชั่วโมงเลยค่ะ อืม แซ่บๆ อืม ใส่ส้อมได้หลายกว่าเนาะพี่น้องนะ สะระแหน่พันผักกาดกรอบ สุดยอด บักพริกบ่กล้ากิน <coughs> ย้านนอนร้องไห้ คลิปนี้ต่อจากคลิปอ่าอิหยังก่อน กินจุตับหรือว่ากินหยังก่อนมื้อนี้ บ่ได้กลับไปเบิ่งคลิปเจ้าของ ที่บอกว่า <coughs> ตั้งครอบครัวยายดาวติดโควิดนะจ๊ะ อ๋อ ตำมะระกุ้งสด <laughs> ต่อจากตำมะระกุ้งสดได้จ้ะพี่น้องอันนี้ กินไก่นุ่มๆแบบว่า แบบว่ายายดาวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปมื้อนี้ แล้วก็ออกมื้ออื่นสินะจ๊ะ ซดน้ำกะทิ บ่เอาไว้โดน <coughs> กล้องสิเต็มอีกแล้วจ้ะ อยากกินตีนไก่กับพี่น้องแซ่บๆไหมจ้ะ บ่อยากไปแทะหลังไม้ <coughs> กินกับพี่น้องแซ่บๆนี่แหละจ้ะ มันยังแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินนำกัน กินผู้เดียวมันบ่แซ่บ ใบมะกรูด ขนมจีนเกือบครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดพริกป่น แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ อยากแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อจักสิคิดเฮ็ดหยังคลิป เฮ็ดคลิปอิหยังให้สู่พี่น้องกิน ว้าย ขนมจีนครึ่งกิโล ฟาดเรียบ ฮะ พู้นน่ะ หมดกระดาษเป็นกองพี่น้องเอ้ย ฮ้าย แซ่บหลาย อีกโดนอยู่ดอกบัดนี้สิกินพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงจ้ะ เอาละจ้ะ <laughs> ไหนๆก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมนะคะเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ยายดาวนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่า ก่อนไปวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมนิดๆนะคะ เพราะว่ายุคเศรษฐกิจนี้มันเป็น ยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ มันต้องทำอะไรแบบว่า ทำให้จิตใจเราอยู่ดีมีสุขนะคะ อย่างคำคมวันนี้นะคะ ความสุขไม่ต้องใหญ่โต ขอเพียงสุขเล็กๆในทุกๆวันก็พอแล้วจ้า แล้วเราจะมีความสุขนะคะ มีความสุขทุกวัน ทุกเวลา วันนี้และวันข้างหน้านะคะ ถ้าเราสุขวันนี้วันข้างหน้าเราก็สุขจ้า